ดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โดยวันนี้เองธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือค่ะ มีการแถลงภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคเหนือไตรมาส 3 ไตรมาสนี้มีการปรับตัวดีขึ้นจากการบริโภคภาคเอกชน ภาคบริการรวมถึงการส่งออกและการผลิตค่ะ นางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคงผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือ เปิดเผยถึงภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคเหนือไตรมาส 3 ปี 2566 พบว่าเศรษฐกิจได้ขยายตัวจากไตรมาสก่อน ตามการบริโภคภาคเอกชนและภาคบริการที่ปรับดีขึ้นตามจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติค่ะส่วนรายได้เกษตรกรขยายตัวชะลอลงค่ะจากผลผลิตที่หดตัวตามการลดลงของข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนื่องจากปริมาณน้ำฝนต่ำกว่าปีก่อนนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะรวมทั้งผลผลิตลำไยลดลงจากสภาพอากาศผันผวนส่วนด้านราคาค่ะมีการขยายตัวดีต่อเนื่องนะคะตามราคาข้าวทั้งในและต่างประเทศและราคาลำไยสูงขึ้นตามผลผลิตที่ลดลงค่ะ
ด้านภาคอุตสาหกรรมนะครับขยายตัวต่อเนื่องนะครับจากหมวดอาหารแปรรูปประกอบกับหมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ได้ขยายตัวจากการเร่งผลิตเพื่อรองรับโทรศัพท์รุ่นใหม่ด้านการท่องเที่ยวนะครับขยายตัวต่อเนื่องครับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวมีผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยานและชาวต่างชาติผ่านด่านตม.เชียงใหม่เพิ่มขึ้นครับโดยเฉพาะชาวจีนเกาหลีใต้และไต้หวันสอดคล้องกับอัตราการเข้าพักแรมที่เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ
ส่วนการอุปโภคบริโภคนะคะก็มีการขยายตัวเล็กน้อยค่ะตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการจ้างงานที่ปรับดีขึ้นสะท้อนจากการใช้จ่ายในหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคหมวดบริการและหมวดน้ำมันปรับดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมค่ะซึ่งก็มีวันหยุดยาวนะคะและสำหรับตลาดแรงงานปรับดีขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะสะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ขออภัยค่ะที่เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับผู้ขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานตามมาตรา 39 ที่ลดลงส่วนแนวโน้มไตรมาสที่ 4 ก็คาดว่าน่าจะอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวค่ะ